สวัสดีครับ อยู่กับช่องชินโจ Extreme Thailand นะครับ ก็ วันนี้อยู่ที่ บ่อเลี้ยงปลาของชินโจเองนะครับ ก็ อันนี้เป็นอีกบ่อที่พ่อปล่อยปลาเอาไว้แล้วเขาก็เอาดูดพ่อเอาเครื่องดูดน้ำมาดูด แล้วพ่อก็กำลังหาปลานะครับ ตอนนี้ก็น้ำยังไม่แห้งดีนะครับก็
โอเคครับ ครับ
หาหอยก่อนครับค่อยหาปลา
ครับ อันนี้เป็น ทุ่งนาของ ผู้จอยครับผู้จอยแซ่เตียวหรือชัยดำรงของ เป็นตาของชินโจครับ ไม่ได้ตั้งแต่แต่งงานกับคุณแม่ชินโจ เกือบ30 ปีแล้วปล่อยเป็นเนี่ย นี่บักโจ้ครับเดี๋ยวเรา เป็นทุ่งนาเนี่ยเราจะทำเป็นบ่อปลาครับ วันนี้ชินโจโดนหอยบาดเมื่อวาน ไม่อยากให้ลงครับนี่เดี๋ยวเราจะเอารถแมคโครมา ลอกออกประมาณสัก ต้องมากกว่าเม็ดหนึ่งเพื่อให้ต้นกกนี้ออกไปให้หมด อันนี้น้ำเยอะมากครับน้ำจาก ลำตะคอง นี่เราก็จะมาเก็บหอย หอยเยอะมากครับ ทุ่งนา หอยเอาไปเลี้ยงไว้ฝั่งบ่อปลาก่อนที่เราจะขุดนี่ครับ เขาเรียกหอยอะไรนะตรงนี้ เยอะมากครับ นี่ครับ ไอ้หนูมาเดี๋ยวเรา ไปเก็บต้นบัว นี่ครับป่า เป็นป่าถ้าไม่ทิ้งไว้มันลามเร็วมาก มาหนูเอาคู่ถังมาลูกมา เดี๋ยวเราไล่ อันนี้เอาบัวที่อยู่ตามทุ่งนาเดี๋ยวไปปลูกฝั่ง บ่อเลี้ยงปลาฝั่งนู้นที่เราขุดที่พี่อำนาจมาขุดเมื่อปีที่แล้วเมื่อวันที่9ปีที่แล้ว เราจะมาเนี่ยครับ ปลาลูกปลานี่ไม่ต้องพูดถึงครับเยอะมาก นี่ มาเราเอาเก็บหอยอย่างเดียวนี่มาตัวเล็กมา นี่ครับหอยท่านผู้ชมเห็นไหมหอยเยอะเต็มทุ่งเลยครับ มาตัวเล็กเอาอันนี้มานี่ครับ ค่อยๆลูกค่อยๆเดิน เดี๋ยวลุงถ่ายเดี๋ยวน้ำมันจะขุ่น อันนี้เรา โอ้บรรยากาศ ทุ่งนานี่มันมีความสุขครับ นี่เราดูดน้ำออกครับเพื่อที่จะ เดี๋ยววางตรงนี้ อย่าให้ดูนี่ นี่ครับ น้ำจะไม่ขุ่นเก็บหอยเยอะมากครับนี่ครับ พาโจโจ้เก็บ เมื่อวานได้หลายคู่ถังครับ มาบักโจ้มา เยอะครับเราเดินเก็บไม่ไหวเนี่ยเต็มหมดเลยนี่ครับคุณผู้ชมเห็นไหม มีน้ำครับความสมบูรณ์มีทุกอย่างกิน หอยนี่เป็นกับข้าวชั้นดีนะครับ แต่ถ้ามีตามทุ่งนาเนี่ยถ้าพวกหอยเชอรี่มันจะกิน เลยนะเขาเรียกอะไรนะกินข้าวนะ นี่เยอะท่านผู้ชมเมื่อวานได้ประมาณ3คู่ถัง เราไว้ไปปอไว้บ่อที่เราขุดเลี้ยงปลา เพื่อให้มันกิน มาบักโจมาเดินมาลูก เรา เยอะท่านผู้ชมเห็นไหมครับ น้ำก็เริ่ม แห้งแล้วเดี๋ยวเราเอาไมคโครขุดลงไป ครับ เอาลูกหอย เราไว้ทำไว้ต่อไปมันมีพันธุ์แล้วไม่ต้องห่วงนะครับ เอาลูกมา ถ้ามีพันธุ์แล้วก็สบาย เราก็ไม่ต้องไปหาพันธุ์ไม่ต้องไปซื้อในตลาดมาเลี้ยง เต็มไปหมดเลยครับเนี่ยเราเดินนิด นิดเดียวก็เจอ นี่ครับ มาบักโจมาลูกมา น้ำก็เริ่มแห้งแล้วครับท่านผู้ชม เนี่ยบักโจ้บักโจ้มานี่ลูก นี่ ท่านผู้ชมเห็นไหม นี่ เยอะมากครับ 3-4 คู่ถังขยายพันธุ์ไปเรื่อยครับ บางทีเราก็ไม่ต้องไปซื้อกิน เราจับในบ่อกิน นี่ครับ เต็มหมดเลยท่านผู้ชมเห็นไหมเนี่ยครับเนี่ยทั้งกุ้งทั้ง นี่วิถีชาวบ้านครับอยู่ วันนี้วันที่10เท่าไหร่13อ่ะ13
13 12
13ฮะ13 เมษาครับ นี่หน้าแล้งนะครับท่านผู้ชมแต่ว่า น้ำจากลำตะคองปลาเยอะ เราต้องไปปิดก่อนนะ นี่เราเก็บลูกหอย มา ตัวเล็กมาเดี๋ยวเราไปไล่ทางนี้หน่อย เนี่ยไอ้นี่เอาลูกมา นี่เนี่ยเดี๋ยวเก็บเบื้องนี้เสร็จเราเลิกเลย นี่ครับมันเยอะเต็มทุ่งหมดเลยครับท่านผู้ชม นี่ครับ ครับ ปลาอะไรครับ ปลาหมอปลาหมอใส่ตะกร้าเลยลูกปลาหมอมันตายยากอันนี้ไม่มีน้ำ มาลูกมา นี่ มาลูกกูถังมาเนี่ยเก็บเบื้องนี้เสร็จพอ มาเอาเบื้องนี้เสร็จพอ ก็ได้2-3คู่ถังแล้วดูครับนี่ครับท่านผู้ชม เยอะไม่เยอะครับ3-4คู่ถังแล้ว เราเก็บ มันเยอะเกิน นี่ เราเก็บนี่เราเก็บ เราคัดตัวใหญ่ๆไว้ทำกับข้าว ตัวเล็กๆเรา ไว้ทำพันธุ์ ให้ขยายพันธุ์ต่อ มันเยอะครับท่านผู้ชม เยอะมากนี่ โอ้ เยอะครับนู่นครับ เยอะมาก ปักโจ้ไหนได้เยอะไหมลูก เยอะ นี่โจ้นี่เป็นเด็กรุ่นชินโจครับเพื่อนเป็นเพื่อนกับชินโจครับเป็นลูกช่างจักรมาทำกระจกเสร็จแล้วครับกระจก เสร็จหมดทุกบานแล้วครับ แต่ว่ายังไม่ไปไหน นี่มาไล่ตรงนี้ดู มาเก็บ ไปรอบนี้เราคงไม่เก็บแล้วครับเพราะมันเยอะเกิน เนี่ย ได้หลายคู่ถังแล้ว พันมันทำไม่ต้องเยอะหรอก อีกนิดเดียวนี่รอยเราเดินครับ ลูกปลาลูกอะไรเราเลี้ยงปลาแบบธรรมชาติดีกว่า ผสมกับปลาเลี้ยงให้มันอยู่ด้วยกัน นี่เยอะมาก เหงื่อออกเลยครับเนี่ย ช่วงนี้โควิดก็ระบาดเยอะนะท่านผู้ชมระวังนิดนึงเนี่ยหอยใหญ่ๆเนี่ยเต็มทุ่งไปหมดแล้ว นี่ ตอนเด็กนี่หายากมากครับถ้าได้ตอนเด็กๆเนี่ยเลิกเรียนเสร็จก็ต้องไปหา มาทำกับข้าวแล้วต้มใส่ เกลือหน่อย แล้วคุณแม่ผมก็ทำน้ำจิ้มแบบพริกก็ปลูกเองครับ ยกเดี๋ยวโดนบัวลูก เนี่ย ลูกปลานี่ดูดิครับทั้งปลาซิวปลาสร้อยกุ้งเต็มหมด เยอะจริงครับเก็บไม่ไหวมาตัวเล็กมา ตัวเล็กมานี่ลูก ล้นมือแล้ว อีกมือหนึ่งถือกล้องอีกมือหนึ่งจับหอย เดี๋ยวจะเอาบัวที่ได้ไปปลูกหนึ่ง นี่ครับ เหลือเยอะแล้วครับเราเดินแค่รอบเดียวนี่ก็เต็มคู่ถังแล้ว เอาตัวใหญ่ๆมันมา มันอยู่ได้ข่าวว่าพวกนี้มันอยู่ในดินแต่จริงๆมันชอบอยู่กันเป็นกลุ่มๆนะครับ นี่ผักบุ้งที่ผมไปซื้อพี่แสงมาปล่อยเอามาหว่านแล้วก็ ผักบุ้งเนี่ยมันอยู่บนบกมันอยู่ในน้ำก็เป็นเงี้ย สังกะสีปลิวลงมาเนี่ย เดี๋ยวต้องเอาสังกะสีขึ้น
สีข้างล่างปลาเต็มเลย
ช่างจักรเริ่มงานนะเหลือบานเดียวครับ เหลือบานเดียวทางขึ้นจบ เอาตัวเล็ก เห็นท่าจะ พอแค่นี้ก่อนนะ ไปเดินขึ้นเลยไอ้หนู ลูกปลาท่านดูดิครับ เต็มไปหมด หอยก็เยอะนี่หอยช่วงตรงไหนที่หอยอยู่ ไอ้นี่ตัวเล็กมานี่เร็ว มันอยู่มันจะกินเนี่ยตัวเล็กมันจะกินอันเนี้ยพอตรงไหนหอยอยู่มันจะนั่นน่ะพวกตะไคร้มันจะหายมามันกิน นะเนี่ยวิธีช่วงไหนที่ สาหร่ายหรืออะไรเนี่ย มันไม่มีแสดงว่าหอยมันกิน เนี่ยชาวบ้านที่เขาปลูกข้าวเนี่ย เขาถือว่าเป็น อันตรายมากนะพวกหอยเชอรี่อะไรเงี้ย นะมาดูมา ท่อนี้เราต่อไปฝั่งนู้นครับ ต่อไปบ่อใหญ่ ตัวเล็กไปลูกไป เนี่ย เราปิดไว้ ไม่ให้น้ำปลาฝั่งนู้นออกมา โอ้โห นี่เต็มแล้ว โอ้ปลาช่อนครับ ปลาช่อนยกเดี๋ยวให้มันโดน นี่เราได้บัวต้นหนึ่งไปปลูกมาลูก มาตอนนี้ขึ้นแล้ว เสร็จตอนนี้เราขึ้นแล้วโอ้เยอะอีกครับท่านผู้ชม อุ้ย โทรศัพท์เกือบร่วง มาตัวเล็ก มุกเต็มถังแล้ว นี่ โอ้ลูกปลาตัวเล็ก บราซิลปลาสร้อย นี่ครับ ความสมบูรณ์ของทุ่งนา เดือนเมษา ตัวเล็กเก็บหอย เยอะเกิน อยู่แบบบ้านๆครับ เนี่ยถ้ารู้จัก เลี้ยงปลา เลี้ยงหอยเลี้ยงอะไรอ่ะมันไม่อดอยากนะครับ คนที่ไม่มีปลากินเราก็เอาปลาไปขายคนมีข้าวเราก็ขายปลาซื้อข้าว ไม่อดอยากหรอก ครับทราบแล้วครับ เก็บหอยจะขึ้นแล้วครับ อันนี้เราดักลูกปลาไปเลี้ยง โอ้โห เราดักนี่แล้วเราไปดูตะข่ายที่เราดักกัน ปลาเราเอาไปไหล เราให้ที่เข้าครับแล้วเราเข้าไปเลี้ยง เราดูเพื่อที่จะขุดใหม่ครับวันนี้ก็ขอขอบคุณบักโจ้ครับบักโจ้เหงื่อออกเลย สุดยอดครับเจอกันคลิปต่อไปของ พวกเรานะครับ ไป หอย ครึ่งคู่ถัง สีใบใหญ่ นี่ครับ โอเคไปขึ้น พอ เดี๋ยวดับเครื่องไว้ก่อน